ครับก็ขอสวัสดี เอฟ ซี นุโนนทองคนสร้างงานทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาดู เครื่องในของ ISUZU D-MAX นะครับ จะเป็นการเปลี่ยนปะเก็นฝาครอบวาล์ว ซีลเบ้าหัวฉีด แล้วก็เป็นซีลของ แป๊บน้ำมันนะครับ สามรายการนะครับ ซึ่งสาเหตุมันเกิดจากน้ำมันรั่วซึมนะครับ น้ำมันเครื่องรั่วซึม ในขั้นตอนการถอดประกอบเนี่ยผมไม่ได้ถ่าย ให้ชมนะครับ เนื่องจากมันมีข้อจำกัดในการทำงานนะครับ มันใช้เวลานานและก็เกะกะในการทำงานนะครับ ผมก็จะสรุปรวบรัดตัดตอนมาให้ชมกันนะครับ ในขั้นตอนการถอดอันดับแรกนี่เราก็ต้องเอานี่ครับ น็อตยึดของท่อข้ามหรือว่าท่อ ไอ ดี นะครับ แล้วก็เป็นเข็มขัดรัดสองฝั่งนะครับ ถอดออกก่อนนะครับ อันดับแรก แล้วก็ชุดสายไฟต่างๆนะครับเอาออกก่อน แล้วค่อยมา ถอดน็อตฝาครอบวาล์วโดยรอบนี้มันจะมี สกรูทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะครับ นี่นะครับในชุดปลั๊กไฟของหัวฉีดนี่ถอด ออกก่อนนะครับทั้งสี่หัว แล้วก็จะเป็น ท่อน้ำมันต่างๆนะครับ ที่อยู่บน หัวฉีดตรงนี้ครับ ต้องถอดออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็ถอดไม่ยากครับ มันจะมีส่วนท้าย ให้เรากดบีบกดแล้วก็ดึงออกครับ นี่ครับส่วนท้ายตรงนี้นะครับ บีบค่อยๆดึงออกนะครับ และส่วนที่เป็นท่อ น้ำมันเนี่ยก็ใช้ ครีมบีบเข็มขัดรัด แล้วก็ดึงออก ท่อไอระบายน้ำมันเนี่ยก็ต้องถอดออกให้เรียบร้อยนะครับ น็อตสองตัวอีกด้านบนเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นชุดที่ สายไฟนะครับ เป็นชุดยึดสายไฟแล้วก็ถอดออก ถอดชุดสายไฟต่างๆเสร็จ ฝาครอบวาล์วเสร็จ แล้วก็ไปต่อด้วยถอดแป๊บน้ำมันนะครับ ทั้งสี่ท่อออกนะครับ นี่นะครับในส่วนที่เป็นปัญหานี่ครับน้ำมันจะรั่วซึมออกตาม รอยต่อ ปะเก็นฝาครอบวาล์วเนี่ย โดยรอบเลยนะครับ มันจะซึมออกเพราะว่า ถ้ามัน ยางเสื่อมสภาพซีลเสื่อมสภาพเนี่ยมันจะซึมออกตาม ริมนี่นะครับ แล้วก็ตรง เบ้าหัวฉีดด้วย แล้วก็ตรงแป๊บน้ำมัน ที่เป็นซีลมันออกระหว่างซีลเนื่องจาก ซีลมันหมดสภาพการใช้งานมันแข็งกระด้าง มันก็จะซึมออกได้นะครับในส่วนนี้ นี่ครับ ตรงเบ้าหัวฉีดเนี่ยมันจะมี ซีลเบ้า น้ำมันเครื่องก็จะซึมออก บริเวณนี้เหมือนกันนะครับถ้ายางมัน เสื่อมสภาพ ทั้ง หัวฉีดทั้งสี่หัวตรงนี้นะครับ ในส่วนที่เป็นปัญหาอีกจุดหนึ่งนะครับที่น้ำมันจะรั่วซึมออกได้ ก็ตรงนี้นะครับ เป็นซีล แป๊บน้ำมันนะครับเนี่ยครับในส่วนนี้มันจะรั่วซึมออกได้ ทั้งสี่หัวสี่เส้น ของแป๊บน้ำมันนะครับ นี่นะครับในส่วนของแป๊บน้ำมันที่ ถอดออกมาแล้ว รูปลักษณะก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ความโค้งงอก็แล้วแต่พื้นที่ที่เขาจะดัดงอ ใส่ได้ มาดูสภาพของเครื่องในโดยรวมนี่ครับก็น้ำมันเครื่องจะดำมากเลยครับเนื่องจากคันนี้ไม่ได้ อุด อี จี อาร์ นะครับ ความสกปรกมันก็เลย เยอะ จะเห็นได้ว่าสีของน้ำมันเครื่องเนี่ย ดำมากเลยนะครับ ก็ถอดมาทำความสะอาดครับตรงนี้ ก่อนที่จะประกอบเข้าไป ตรง ฝาครอบวาล์วตรงนี้นะครับก็ล้างด้วย น้ำมันเบนซินครับล้างขัดดอกน้ำมันเครื่องค่อนข้างจะ ดำเร็วนะครับสำหรับรถที่ไม่ได้อุด อี จี อาร์ เนื่องจากระบบที่เขาทำมาให้วนเอาไอเสียไปเผาไหม้ใหม่นะครับ เพื่อลดมลพิษในอากาศสิ่งแวดล้อมนะครับ ให้ผ่านมาตรฐานยูโรสามนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ ซึ่งปัจจุบันในของไทยเราก็ใช้ยูโรสี่อยู่นะครับ แต่ต่างประเทศเขาไปถึงยูโรหกแล้วครับ หลังจากล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ดูใหม่ขึ้นมานิดนึง นะครับในส่วนของฝาครอบวาล์วฝาเครื่องยนต์ นี่ก็เป็นบุช แป๊บน้ำมันนะครับตัวนี้ใช้ตัวเดิมนะครับก็ล้างทำความสะอาด ก็ใช้ตัวเดิมได้มันยังไม่สึก ส่วนนี้ก็เป็น ซีลแป๊บน้ำมันนะครับ ตัวนี้ตัวเก่าซึ่งจะทำการเปลี่ยนออกนะครับ ทั้งหมด และนี่ก็เป็นซีล เบ้าหัวฉีดทั้งหมดมีสี่ตัวครับ ซึ่งจะทำการเปลี่ยนออกเหมือนกันครับตัวนี้ มันหมดสภาพแข็งกระด้างมากครับ ในการจับสัมผัสดู ส่วนนี้ก็เป็นแป๊บน้ำมันนะครับ มีอยู่สี่เส้น เราก็ล้างทำความสะอาดก่อนประกอบเข้าไปนะครับ นี่ก็เป็นปะเก็นฝาครอบวาล์วนะครับ มันจะ ยาวหน่อยนะครับ ซึ่งการประกอบเข้าไปก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวมันขาด เส้นนี้ก็ทำการเปลี่ยนออก ซึ่งมัน หมดสภาพแล้ว แข็งกระด้างแล้วครับ ปะเก็นฝาครอบวาล์ว สรุปคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ ในการที่จะ เปลี่ยนออก ก็มีปะเก็นฝาครอบวาล์วสองจะเป็นซีล เบ้าหัวฉีด สามจะเป็นซีลของแป๊บน้ำมันนะครับ ที่ทำการเปลี่ยนออก ส่วนใครไม่อยากให้น้ำมันเครื่องดำเร็วก็ อุด อี จี อาร์ ให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะ ดีต่อรถของท่าน ส่วนคันนี้หลังจากเปลี่ยนซีลต่างๆเสร็จแล้วก็ อุด อี จี อาร์ เพิ่มเลยนะครับ ในส่วนที่น้ำมันรั่วซึมนะครับในรถ Isuzu D-Max นะครับก็จะประมาณแสนห้าสองแสนโลก็จะเจอปัญหานี้แล้วนะครับ ในการ น้ำมันรั่วซึมในจุดต่างๆของซีล แต่ละจุด ส่วนใครที่เจอปัญหาน้ำมันเครื่องรั่วซึมนะครับ ก็ให้เราทำการเปลี่ยนซีลจุดต่างๆนะครับที่มันเสื่อมสภาพออกเหมือนคันนี้นะครับ เปลี่ยนซีลออกปัญหาก็จบครับในส่วนของน้ำมันเครื่องรั่วซึม ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม โปรดแชร์เพื่อแบ่งปันแค่นั้นก็ได้สุขทางใจ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆต่อไปขอบคุณครับ สังคมจะน่าอยู่หมั่นเรียนรู้และแบ่งปัน